สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟ้ามาต่อแล้วนะคะใน EP ที่ 8 นะคะ ก็คือหายไปนานเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยฟ้าก็ไปรวบรวมคำถามนะคะ จากทั้งในเพจแล้วก็ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ รวมถึงใน YouTube เองด้วยเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะเอามาตอบคำถามแล้วก็เอามา แชร์นะคะในคลิปนี้นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยฟ้าก็จะมีรายละเอียดเยอะเลยนะคะ ออกตัวตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ คือฟ้ารู้ตัวเลยว่าฟ้าจะต้องแบบว่าเผลอพูดเร็วแน่ๆนะคะ เพราะว่า พยายามจะเก็บรายละเอียดนะคะ มาพูดให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวด้วยนะคะ แต่ฟ้ารับรองเลยว่าถ้าฟังจนจบนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับการดูแลชูการ์นะคะ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปเข้าเนื้อหากันค่ะ คำเตือน เนื้อหาในคลิปเป็นเพียงการแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวของฟ้าเท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับบ้านอื่น โปรดใช้สมุดและปากการะหว่างการรับชมด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้กำลังใจฟ้าด้วยนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยจ้า ส่วนในคลิปนี้นะคะ ฟ้าจะพูดเกี่ยวกับ 1 ค่ะ อาหารของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ว่าฟ้าดูแลเขาเป็นพิเศษยังไงบ้าง ฟ้าเสริมอาหารตัวไหนให้เขาบ้างนะคะ 2นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมภายในกรงหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ที่หลับที่นอนของเขานะคะ ฟ้าทำยังไงนะคะ3เนี่ยก็คือเป็นการดูแลเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดของตัวคุณแม่นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเช็ดตัวตัดเล็บอะไรแบบนี้ฟ้าทำหรือเปล่านะคะ4นะคะ พฤติกรรมของเขานะคะ ที่เปลี่ยนไปหลังจากเขาอุ้มท้องนะคะ5นะคะ การนับอายุลูกชูการ์ค่ะ และ6นะคะสำคัญมากๆนะคะ วิธีการสังเกตว่าแม่เลี้ยงหรือว่าแม่ไม่เลี้ยงเนี่ยดูยังไงนะคะ แบบไหนนะคะที่เราจะต้องเอาเขาออกมาช่วยป้อนนะคะ แบบไหนที่เราปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เจ้าเบลล่าค่ะ ไหวๆอยู่หลังม่านนั่นแหละค่ะ เบลล่าเลยค่ะ หลังคลอด1วันค่ะ ก็ยังคึกคืนค่ะ สนุกสนานยังเล่นซนเหมือนเดิมค่ะ เหมือนไม่ได้ท้องนะคะ ส่วน จักรนะคะ ก็ยังปั่นอยู่นะคะ ฟ้าก็ยังให้เขาปั่นนะคะ แต่ก็คอยสังเกตเขาอยู่นะคะ แบบไม่ให้ปั่นนานนะคะ ถามห่วงหลานไหม ก็ห่วงนะคะ แต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่เขาเคยทำนะคะ เดี๋ยวไม่ให้เขาทำแล้วเขาจะเครียดนะคะ นี่ค่ะ ปั่นปั่นหยุดหยุดนะคะ เหมือน ก็ไม่ได้หักโหมนะคะ ฟ้าก็ปล่อยเขา เขาก็มาเล่นแป๊บๆแล้วเขาก็ไปนะคะโอเคค่ะ ไปดูในเรื่องของ อาหารของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ซึ่งฟ้าก็ เก็บคำถามนะคะ มาจากหลายๆที่เลย แล้วก็รู้สึกว่า จะถามกันเยอะมากในคำถามนี้นะคะ ก็คือเวลาคุณแม่ที่เขาอุ้มท้องแล้วเนี่ย ดูแลเรื่องอาหารเขายังไงนะคะ เอาสไตล์ฟ้านะคะ ก็คือฟ้าให้อาหารทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ มาซูริติดกรงฟ้าก็ยังให้เหมือนเดิมนะคะ ผักผลไม้แมลงนะคะอกไก่ไข่ต้มฟ้าให้เหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่ฟ้าเพิ่มปริมาณขึ้นมานะคะ กลุ่มที่ฟ้าจะเพิ่มเป็นพิเศษนะคะ ก็คือจะเป็นในกลุ่มของพวกโปรตีนนะคะ ก็คืออกไก่ไข่ต้มนะคะหนอนจิ้งหรีดนะคะ นมนะคะวอมบาลูนะคะฟ้าจะเพิ่มในกลุ่มนี้นะคะ เป็นพิเศษนะคะ แคลเซียมค่ะควรให้สม่ำเสมอด้วยนะคะ การเพิ่มของฟ้าจะทำแบบนี้ค่ะ คือฟ้าจะค่อยๆเพิ่มนะคะ ไปทีละนิดนะคะ โดยไปสังเกตเอาตอนเช้านะคะ ว่าอาหารที่เราเพิ่มเข้าไปนะคะเขาทานหมดไหมนะคะ ถ้าเขาทานหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เอาถ้าเป็นฟ้านะคะ ฟ้าก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาจะไม่อิ่ม ฟ้าจะต้องเหมือนกับว่าตอนเช้ามาเนี่ยค่ะแบบให้เหลืออย่างละนิดละหน่อยเนี่ยค่ะ คือฟ้าจะสบายใจนะคะ อันนี้ไม่ถือว่าเป็นคำแนะนำนะคะ ถือว่า เป็นดุลพินิจของผู้ปกครองกันแล้วกันค่ะ คือบางท่านก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเท่าฟ้านะคะ เรื่องที่2นะคะที่ฟ้าพอจะสรุปได้นะคะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการดูแลสภาพแวดล้อมนะคะ ก็คือเรื่องของที่นอนนะคะ เรื่องของกรงนะคะ แล้วก็ถ้าจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดโดยที่ต้องเอาชูการ์ทองไปด้วยเนี่ยทำได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ เพื่อนร่วมกรงนะคะ หรือว่าตัวผู้เนี่ยต้องแยกออกจากกันหรือเปล่านะคะค่ะ ไปกันเรื่องที่นอนก่อนเลยค่ะ เรื่องที่นอนส่วนตัวฟ้าทำยังไงนะคะ ฟ้าเองเนี่ยเป็นคนที่เวลาเลี้ยงชูการ์นะคะ ฟ้าจะใช้อุปกรณ์ในการนอนนะคะ ถ้าฟ้าต้องการที่จะทำความสะอาดอุปกรณ์ตรงนี้นะคะ ฟ้าจะไม่เปลี่ยนของเขาทันทีนะคะ ฟ้าจะเอาของใหม่นะคะ เข้าไปแขวนก่อนนะคะ หรือว่าเข้าไปให้เขานอนก่อนนะคะ จนกว่าเขาจะยอมไปนอนของใหม่ หรือว่ายอมซุกผ้าใหม่นะคะ ฟ้าจึงเอาลังนอนเก่าหรือผ้าเก่านะคะ ของเขาออกนะคะ เหตุผลก็เพราะว่าอย่างที่เรารู้นะคะ ชูการ์เขาจะมีในเรื่องของกลิ่นนะคะ เพื่อบ่งบอกอาณาเขตนะคะ ดังนั้นถ้าที่นอนใหม่ของเขามีกลิ่นเขาแล้วเนี่ย ในการที่เขาจะย้ายลูกของเขาไปนอนในที่ที่มันมีกลิ่นของเขานะคะ มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ ส่วนในเรื่องของการล้างกรงนะคะ ฟ้าไม่ทำนะคะในช่วงนี้คืออาจจะถ้าเลอะมากๆก็คือแค่เช็ดเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าต้องการที่จะให้กรงมันมีกลิ่นของเขานะคะ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนกรงทำได้ไหมนะคะ ส่วนตัวฟ้าทำนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะ เปลี่ยนกรงให้มันเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะ ฟ้าจะย้ายเขาไปทางที่นอนเก่าของเขาเลยอะค่ะ คือเป็นที่นอนเก่าในกรงใหม่นะคะแล้วก็ในเรื่องของถ้าเพื่อนๆนะคะที่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาน้องชูการ์ที่ท้องนะคะ เดินทางไปต่างจังหวัดด้วยเนื่องจากอาจจะไม่มีคนฝากเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนตัวฟ้าก็เคยเจอในเคสนี้บ่อยๆนะคะ ถามว่าฟ้าทำยังไงนะคะ ก็คือฟ้าจะใช้วิธีการเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ คือฟ้าก็จะพาเขาไปด้วยโดยการที่ฟ้าจะเอาที่นอนเก่าของเขาที่มันมีกลิ่นของเขาแล้วนะคะไปด้วยเลยค่ะ แล้วก็ฟ้าจะใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึงนะคะ ก็คือฟ้าจะใช้เขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นคอกพกพาใช่ไหมหรือคอกสัตว์เลี้ยงนะคะลองหาในแอป Shopee Lazada นะคะมีขายนะคะราคาไม่แพงเลยนะคะเรื่องของการเดินทางถ้าเพื่อนๆคนไหนมีไอเดียที่ดีกว่านี้นะคะรบกวนพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์เอามาแชร์กันนะคะฟ้า open นะคะเปิดรับทุกความคิดเห็นเลยค่ะถือว่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยนะคะประเด็นต่อไปค่ะเมื่อมีชูการ์ตัวใดตัวหนึ่งในกรงท้องนะคะต้องแยกตัวผู้หรือเพื่อนร่วมกรงออกหรือเปล่านะคะเพื่อนร่วมกรงในที่นี้หมายถึงว่าบางบ้านนะคะอาจจะเลี้ยงรวมกันนะคะหลายตัวในหนึ่งกรงนะคะอาจจะมีตัวเมีย2ตัวตัวผู้1ตัวอะไรแบบนี้ปรากฏว่ามีตัวเมียเพียงแค่1ตัวเท่านั้นที่ท้องนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่ท้องนะคะจะทำยังไงนะคะในเคสนี้นะคะส่วนตัวฟ้านะคะฟ้าทำแบบนี้ค่ะถ้ามีตัวเมียตัวใดตัวหนึ่งท้องในขณะที่อีกตัวหนึ่งไม่ท้องนะคะส่วนตัวฟ้าฟ้าจะแยกตัวท้องออกนะคะโดยที่ว่าแยกออกมาแล้วนะคะก็จะตั้งเขาไว้ข้างๆกันนะคะเหตุผลที่ฟ้าทำอย่างนี้เพราะว่าฟ้าต้องการให้ตัวเมียนะคะเขาไม่ถูกรบกวนนะคะโดยตัวเมียตัวอื่นหรือว่าตัวผู้อาจจะอยากมาผสมพันธุ์กับเขาในช่วงที่เขากำลัง อุ้มท้องลูกอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องแล้วนะคะเพื่อที่จะให้ตัวผู้อีกตัวหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาสผสมพันธุ์นะคะกับตัวเมียตัวที่พร้อมกว่านะคะแล้วในการแยกกรงนะคะฟ้ามองว่าเราจะได้ทราบว่าตัวท้องนะคะเวลาที่เราให้อาหารเนี่ยมันให้1ต่อ1ใช่ไหมคะจะทำให้เรารู้ว่าเขาทานอาหารเนี่ยได้มากหรือได้น้อยนะคะ ส่วนในเคสที่ว่าสมมุติผู้หนึ่งเมียสองแล้วตัวเมียท้องพร้อมกันเลยทั้ง2ตัวนะคะในเคสนี้ส่วนตัวฟ้าฟ้าไม่แยกนะคะฟ้าก็เลี้ยงรวมเลยค่ะแล้วก็ถ้าเขาท้องพร้อมกันนะคะเท่าที่สังเกตคือเขาจะช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะรวมถึงตัวผู้ก็จะช่วยตัวเมียเลี้ยงลูกด้วยนะคะเดี๋ยวฟ้าจะมีโมเมนต์ที่คุณพ่อชูก้านะคะเขาเลี้ยงลูกนะคะคือน่ารักมากนะคะเอาเดี๋ยวฟ้าจะเอามาให้ดูนะคะคือมุ้งมิ้งตะมุตะมิมากนะคะ อ๋อฟ้าฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องของการเปลี่ยนถาดนะคะก็อยากจะให้ค่อยๆดึงเข้าดึงออกเบาๆกันหน่อยนะคะในช่วงเวลาที่คุณแม่ตั้งท้องคือบางทีเขาอาจจะตกใจเหมือนเราค่ะเฮ้ยนอนให้นมลูกอยู่ดีมาใครมาปึ้งปังบ้านเรานะคะ ถ้าเราไปทำให้คุณแม่เขาเกิดภาวะเครียดดูลูกเห่าอีกแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะคะทุกคนฟ้าอัดคลิปกลางคืนนะคะลูกก็จะ alert กันนิดนึง ต่อถึงไหนแล้วอุ้ยลืมก็คือจะบอกว่าเวลาที่ เรามีชูก้าที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภาวะที่ทำให้เขาตกใจนะคะเพราะว่าถ้าเขาเครียดมากๆเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะเจอภาวะทิ้งลูกไม่เลี้ยงลูกไม่ให้นมหรือว่า แย่สุดเลยก็คือกินลูกนะคะคือฟ้าให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเลยนะคะ ไปต่อเรื่องที่3กันเลยค่ะเรื่องการดูแล ร่างกายของคุณแม่นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเช็ดตัวการตัดเล็บเช็ดหูนะคะ พวกนี้นะคะฟ้าไม่ทำเลยนะคะ คือช่วงที่เขา มีลูกนะคะ ฟ้าไม่ทำเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงตัวเมียเดี่ยวหรือว่าเลี้ยงรวมนะคะ คู่กับตัวผู้หรือพืชร่มกรงก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะ ฟ้าจะพยายามไม่เปลี่ยน กลิ่นอะไรของเขาเลยนะคะ ถ้าเราไปอาบน้ำเช็ดตัวอาจจะมีกลิ่น สบู่หรือแชมพูติดพวกนี้ฟ้าไม่ทำนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงที่ฟ้ายอมที่จะให้เขาไม่สวยนะคะแลกกับการที่เขามีความสุขในการที่จะดูแลลูกของเขา มีความสุขในการที่จะให้นมลูกของเขานะคะ คือเอาโฟกัสเป้าหมายแค่นั้นก่อนเลยนะคะ ขอให้หลานรอดค่ะ เอาจริงๆทุกคนเห็นทันไหมคะ แขนหลานค่ะนะคะ เห็นไหมคะ คือก็ไม่ได้ว่ามีครั้งแรกนะคะ แต่ทุกครั้งที่เห็นก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ ดูสิคะ ช่วงฟ้าทาเล็บสีแดงนะคะ สังเกตลูกชอบแท้กันมากนะ ไม่แน่ใจว่าคิดเป็นตะขบหรือเปล่านะคะ พอดีฟ้ามีธีมต้องไปงานนะคะ ชุดแดงนะคะ ก็เลยเล็บแดงด้วยนะ เอาแท้กันอยู่นะ เอาดู <laughs> โอเคค่ะ ไปต่อกันในเรื่องที่4นะคะ พฤติกรรมหลังคลอดคุณแม่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในช่วง 30 วันแรกนะคะ ก็คือจะโซนเหมือนเดิมเลย คือเป็นยังไงยังเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ เราก็ยังกินปกตินะคะ ยังไม่ได้กินมากอะไรเท่าไหร่นะคะ ในช่วงวันที่ 30 ถึงวันที่ประมาณสัก 45 นะคะ ก็คือยังโซนปกตินะคะ แต่เราจะเริ่มสังเกตว่าท้องเขาจะเริ่มตุยๆอะค่ะ เริ่มตุยๆออกมาแล้ว แล้วก็จะเริ่มกินเยอะขึ้นนะคะ จะเริ่มเดินออกมาหาของกินเนี่ยบ่อยขึ้นนะคะ ในช่วงวันที่ 45 เป็นต้นไปนะคะ เราจะสังเกตเห็น ถุงหน้าท้องเขานะคะ ใหญ่นะคะ ชัดเจนขึ้นนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะรู้ว่าสรุปแล้วเราได้หลานโทนนะคะ หรือหลานแฝดนะคะ เหมือนอย่าง เคสเจ้าเบลล่ากับเจ้าเอ็ดเวิร์ดนะคะ ตอนคลอดเนี่ยเราเห็นเลยนะคะว่า คลอด2ตัวนะคะ แล้วก็ฟ้าเนี่ยเป็นคนจับเข้ากระเป๋าหน้าท้องทั้ง2ตัวใช่ไหมคะ จากในคลิป แต่พอเวลาผ่านไปประมาณสักเดือนครึ่งนะคะ ประมาณนั่นแหละประมาณ45 วันนะคะ คือฟ้าก็ถึงจะเพิ่งรู้นะคะว่าสรุปแล้วนะคะ ก็คือเหลือ1ตัวเท่านั้นนะคะ เพราะว่ากระเป๋าหน้าท้องของเขานะคะ ใหญ่ข้างเดียวนะคะ คือไม่ได้ใหญ่ทั้งสองข้างฟ้าก็รู้แล้วอ๋อโอเคแบบตัวหนึ่งคือแบบไม่อยู่แล้ว แต่ว่าการไม่อยู่เนี่ยคือไม่อยู่จากการหลุดออกจากกระเป๋าอีกรอบนึง หรือว่าพ่อเขากินหรือว่าแม่เขากินหรือว่าเขาไม่แข็งแรงแล้วหลุดออกจากกระเป๋าไปเอง คือตรงนี้ฟ้าก็ ไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นตรงนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูพฤติกรรมคุณแม่นะคะ ช่วงหลังจาก2เดือนไปแล้วนะคะ หมายถึงหลังจากที่ คลอดออกจากก้นแล้วก็เข้ามานอนในกระเป๋าหน้าท้องแม่เขานะคะ ประมาณ2เดือนนะคะ 60 วันหรืออาจจะบวกลบสัก5วันนะคะ แล้วแต่ว่าเป็นลูกโทนนะคะ หรือเป็นลูกแฝดนะคะ เราจะเจอพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ก็คือ เขาจะมีการส่งเสียงร้องนะคะ ฟิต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 ถี่ๆนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะเจอในพฤติกรรมของคุณแม่ที่เขาท้องใหญ่มากๆจนกระเป๋าแบบอ้าแล้วนะคะ หรือถ้าในกรณีที่เป็นลูกแฝดนะคะ 2เดือนหรือ2เดือนกว่าๆเนี่ย บางทีพื้นที่ในกระเป๋าเขาเต็มละ ลูกเขานะคะก็จะออกมานอนดูดนมข้างนอกแล้วนะคะคือตัวออกมาอยู่ข้างหน้าท้องของแม่เขานะคะแต่ปากนะคะยังมุดเข้าไปในกระเป๋าเพื่อที่จะดูดนมนะคะ คือคุณแม่เขาก็จะมีอาการเหมือนดิ้นไปดิ้นมานะคะบางตัวก็จะเอาปากคาบหัวลูกแล้วก็ปล่อยคาบปล่อยคาบปล่อยนะคะ คุณแม่บางตัวก็จะเอาเท้าถีบ ทางซ้ายทีถีบทางขวาทีนะคะคุณแม่บางตัวก็จะใช้วิธีการพลิกตัวฟิตฟิตแล้วก็ขยับทางซ้ายฟิตฟิตแล้วก็ขยับทางขวานะคะฟิตฟิตฟิตแล้วก็ขยับไปขยับมาอยู่อย่างนั้นนะคะ ฟ้าจะแชร์แบบนี้ค่ะฟ้าได้ลองปรึกษา พี่ๆนะคะเพื่อนๆที่มีประสบการณ์การเลี้ยงมาให้ความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันก็คืออาจจะเป็นคุณแม่แบบ เจ็บนมนะคะเพราะว่าเหมือนกับลูกเขาตัวโตขึ้นนะคะแล้วก็ฟันเริ่มขึ้นนะคะแล้วก็ ดูดแรงขึ้นนะคะก็อาจจะทำให้คุณแม่นะคะคือเจ็บหัวนมแล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้ลูกดูดนะคะพยายามจะให้ลูกปล่อยหัวนมนะคะซึ่งฟ้าก็เห็นด้วยนะคะบางเคสเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะคุณแม่ที่ร้องฟิตฟิตฟิตเนี่ยพอเขาเอาลูกออกจากหัวนมได้นะคะก็ไม่กลับมานอนให้ลูกกินนมอีกเลยนะคะในเคสนี้นะคะเดี๋ยวฟ้าจะไปพูดในวิธีการสังเกตนะคะว่าแบบไหนนะคะที่คุณแม่ไม่เลี้ยงแล้วเราต้องเอามาช่วยป้อนจริงๆนะคะนี้ฟ้าอยากจะฝากในอีกประเด็นหนึ่งค่ะเพื่อเป็นข้อมูลในการประเมินเด็กเมื่อเราเจอพฤติกรรมฟิตฟิตฟิตแบบนี้นะคะโอเคว่าประเด็นที่1อาจจะเป็นคุณแม่เจ็บหัวนมนะคะฟ้าอยากจะลองฝากประเด็นที่2นะคะที่ฟ้าก็คิดต่างนะคะก็ถือว่าเก็บไว้เป็นข้อมูลนะคะฟ้ามองว่าพอลูกเขาโตนะคะแล้วเขามีความห่วงลูกเขามากนะคะเวลาที่เขาหิวนะคะคือเขาไม่กล้าที่จะเอาลูกเขานะคะออกไปด้วยนะคะเนื่องจากว่าลูกเขาเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นเป้าสายตาเขาก็ห่วงลูกนะคะอยากจะ แกะลูกของเขาออกนะคะแล้วก็เอาลูกเนี่ยเอาเก็บไว้ในรังนอนของเขานะคะที่เขารู้สึกว่ามันเป็นที่ปลอดภัยที่สุดของเขาแล้วนะคะแล้วอยากที่จะออกมาหาอะไรกินนะคะหรือว่าอาจจะออกมาพักผ่อนวิ่งจากเดินเล่นกระโดดปีนป่ายสักพักหนึ่งนะคะเพื่อผ่อนคลายนะคะแล้วก็จะกลับเข้าไป นอนให้นมหรือกลับเข้ารังนอนเพื่อที่จะเลี้ยงลูกตามปกตินะคะ ทีนี้เมื่อเราเจอเคสฟิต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 แบบนี้นะคะอยากให้ลองแบบนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆลองนะคะเอานมนะคะ ป้อนเขานะคะคือป้อนเข้าไปในที่นอนเขาเลยนะคะอาหารที่เขากินนะคะอาจจะเป็นจิ้งหรีดหรือจะเป็นอาหารเม็ดเป็นผักผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาชอบกินนะคะคือเสิร์ฟให้นะคะจนกว่าเขาจะอิ่มนะคะแล้วลองสังเกตดูว่าเมื่อเขาอิ่มแล้วนะคะ แล้วเขายังมีอาการฟิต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 แบบนี้หรือว่ายังมีอาการที่อยากจะเอาลูกออกจากหัวนมของเขาอยู่หรือเปล่านะคะซึ่งในเคสที่ฟ้าเจอนะคะ ถ้ากรงไหนร้องนะคะกรงนี้ร้องฟ้าก็ป้อนกรงนี้อับกรงนั้นร้องฟ้าก็ป้อนกรงนั้นนะคะฟ้าไม่เคยเจอในเคสที่ว่าทิ้งลูกออกไปแล้วไม่กลับมาให้นมลูกอีกเลยนะคะ ฟ้ามองว่าคุณแม่เขาแค่หิวนะคะแล้วอาการตรงนี้เนี่ยจะเป็นอยู่แค่เป็น5นะคะถึง10วันในช่วงที่เขา เขาเรียกว่าอะไรลูกเขาตัวโตแล้วอะค่ะ คือใหญ่จนออกมานอนกินนมนอกกระเป๋าแล้วนะคะ เราจะเจออยู่แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ซึ่งในช่วงเวลาสัก5หรือ10วันนี้นะคะ ฟ้าลองเลือกที่จะดูแลเขาในขั้นตอนแบบนี้นะคะ ซึ่งในหลายๆครั้งที่ฟ้าเจอนะคะ ฟ้าได้ทดลองแบบนี้แล้ว มันทำให้ฟ้าได้เข้าใจว่าจริงๆก็อาจจะไม่ได้เจ็บหัวนมไหม อาจจะแค่หิว ก็เลยทำให้ฟ้าไม่เคยเจอกับปัญหาที่ว่าต้องแยกเด็กไซส์เล็กไซส์จิ๋วไซส์หนังจิ้งจกไซส์ยังไม่ลืมตาขนไม่ขึ้นออกมาดูแลนะคะ เพราะก็ฟ้าก็สังเกตมาหลายหลายครั้งแล้วนะคะ จากบ้านอื่นๆด้วยนะคะ ก็คือในไซส์นี้เนี่ยจริงๆแล้วคือรอดยากมากๆ ต่อให้เราจะมีอุปกรณ์ในการฟูมฟักแค่ไหนนะคะ ถึงเด็กจะรอดมาได้นะคะ แต่ว่าเรื่องของสุขภาพและความสวยสมบูรณ์แข็งแรงของเด็กนะคะ ก็ไม่มีทางที่จะสู้เด็กที่เขาได้ทานนมแม่หรือว่าได้รับการดูแลจากแม่เขาโดยตรงได้นะคะ หมายถึงเรื่องภูมิด้วยนะคะ ยังไงฟ้าก็ฝากไปอีกประเด็นหนึ่งเอาไว้สำหรับพิจารณาด้วยนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจแยกเขานะคะ นิดนึงก็คือว่าถึงเราจะป้อนแล้วแต่คุณแม่อิ่มแล้วก็ยังมีอาการที่อยากที่จะเอาลูกออกจากหัวนมนะคะ ก็เป็นไปได้แค่ที่ว่าอยากจะออกไปวิ่งเล่นนะคะ พักผ่อนชิลๆนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะกลับมาดูแลลูกนะคะ อันนี้ฟ้าก็อยากจะให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นในเคสที่แค่อยากจะออกไปพักผ่อนหรือเปล่านะคะ อย่าเพิ่งรีบแยกเขานะคะ ค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะคะ
ล่าจะกลับยังลูก ไปไหมแม่พาไปหาเวิร์ดไปไหม ไปหาเวิร์ดไหม ลูกเราอะชื่ออะไรดีลูกเราอะ
ค่ะอย่างวันนี้นะคะ เจ้าเบลล่านะคะเขาเดินตามฟ้าไปตามฟ้ามาฟ้าก็เลยเอาเขามาวิ่งเล่นนะคะ ก็ปล่อยเขาวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเขาไปเก็บนะคะพอเขาไปเก็บเหมือนเขาหิวนะคะเขาก็กินนมนะคะ แล้วก็รีบขึ้นไปบนที่นอนนะคะ แล้วก็ไปนอนหงายนะคะ ให้นมลูกเลยนะคะ คือระหว่างที่เจ้าเบลล่าออกไปวิ่งเล่นนะคะ เจ้าเอ็ดเวิร์ดเขาก็จะทำหน้าที่นะคะ กกลูกเพื่อให้ความอบอุ่นนะคะ เป็นพ่อที่เลี้ยงลูกดีมากๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทำคลิปให้ดูจริงๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เสร็จแล้ว กินนมแล้วก็ไปแล้วค่ะ จะขึ้นไปดูลูกแล้วเดี๋ยวทุกคนดูนะคะ ในประเด็นต่อไปนะคะ ฟ้าอยากจะพูดเรื่องการนับอายุลูกชูการ์นะคะ วิธีการสังเกตพฤติกรรมคุณแม่ที่ไม่เลี้ยงลูกนะคะ ฟ้าขอแยกไว้เป็น EP ที่ 9 และ EP ที่ 10 นะคะ เพราะเป็นหัวข้อที่มีคนถามเข้ามาบ่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าฟ้าแบบว่าพูดติดขัดอะไรบ้างนะคะ หรือเพื่อนๆที่ยังมีข้อสงสัยไม่เข้าใจนะคะ ก็ให้ถามเข้ามาเป็นข้อความได้นะคะ หรือว่ามีบ้านไหนนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างจากฟ้า หรือว่ามีอะไรอยากเพิ่มเติมนะคะ รบกวนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อแชร์เอาไว้ให้ผู้ปกครองท่านอื่นๆนะคะ ได้รับทราบด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการดูแลเด็กได้นะคะ แล้วไปพบกันที่ 2 EP หน้านะคะสำคัญมากๆนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า ทุกคนนี่ค่ะ ลูกเจ้าเบลล่านะคะ จากวันที่เป็นตัวแดงๆที่ฟ้าจับยัดใส่กระเป๋านะคะ วันนี้ออกมานอนดิ้นดุกดิกดุกดิกแล้วนะคะ ก็คือจาก2ตัวนะคะ ก็คือเหลือ1ตัวนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ ก็กำลังน่ารักเลยนะคะ นี่ก็คือพอดีว่าเขานอนอยู่คนเดียวในกะลานะคะ ฟ้าก็เลยแอบหยิบของเขานะคะ ออกมาถ่ายวิดีโอนะคะ มาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวเอาคืนพ่อกับแม่เขาก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่เข้ามายืนรอละเบลล่าแม่ยืมหน่อยสิ ไม่เอาไปไหนหรอกนะ รู้ว่ารักลูก มาเอาไปเอาไป ใช่ไหม ใช่กลิ่นลูกหนูไหม ใช่ของหนูไหมอ่ะ เอาคืนไปลูกไป มา เอาคืนไปค่ะ คืนก็ได้ คืนก็ได้ ก็อยากรู้ อยากอุ้มมา แม่เฝ้าไม่ยอมไปไหนเลย เอาคืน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  คืนจริงๆแล้ว เอาพ่อมาแล้วนั่น เอา โอเคค่ะ ทุกคนจบแค่นี้จริงๆนะคะ อย่าลืมไปเจอกันที่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย รอบ2ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า